นิยายเรื่องนี้แต่งโดยอิงจากตำนานสถานที่จริงที่โด่งดังของประเทศเม็กซิโก นั่นคือเกาะตุ๊กตาต้องสาป ความเงียบที่ขาดวิ่น อเล็กซ์นักสำรวจและยูทูบเบอร์ชาวอเมริกันผู้บ้าบิ่นเดินทางมายังคลองน้ำที่เต็มไปด้วยตะกอนของโซชิมิลโกใกล้กับกรุงเม็กซิโกซิตี้ สถานที่เป้าหมายของเขาคือเกาะตุ๊กตา ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในสถานที่สยองขวัญที่สุดในโลก เกาะแห่งนี้ปกคลุมไปด้วยป่าไม้เขียวคลึ้มที่ขึ้นรกทึบ มีบ้านหลังเล็กๆสร้างจากไม้ไผ่อยู่หลังเดียว ทว่าสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องผวาคือตุ๊กตาเก่านับร้อยตัว ที่ถูกแขวนประจานอยู่ตามต้นไม้กิ่งก้าน และแม้กระทั่งเสาบ้าน พวกมันเป็นตุ๊กตาที่สกปรก ตาหลุด หัวหาย แขนขาขาดวิ่น จนดูเหมือนศพที่ถูกแขวนเรียงราย อเล็กซ์ลงจากเรือพายเล็กๆพร้อมกับมานูเอลไกด์ท่องเที่ยวผู้มีใบหน้าซีดเผือด มานูเอลเล่าด้วยเสียงกระซิบว่าตุ๊กตาเหล่านี้ถูกนำมาแขวนโดยดอนฮูเลียน เจ้าของเกาะผู้ล่วงลับ เพื่อปลอบใจวิญญาณเด็กหญิงที่จมน้ำตายในคลองนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน ดอนฮูเลียนเชื่อว่าวิญญาณของเธอตามหลอกหลอนเขาจึงพยายามใช้ตุ๊กตาเหล่านี้เป็นเครื่องสังเวย พวกเขาว่ากันว่าตุ๊กตาพวกนั้นมีชีวิต มานูเอลกล่าวก่อนจะปฏิเสธที่จะก้าวขึ้นไปบนเกาะ ดวงตาที่จ้องมอง อเล็กไม่สนใจคำเตือน เขาเปิดกล้องและเครื่องบันทึกเสียงเดินขึ้นไปในเกาะ ความชื้นและกลิ่นสาบของเชื้อราและตะกอนโคลนปะทะเข้าจมูก เสียงประกอบในตอนนี้มีเพียงเสียงน้ำไหลเอื่อยๆ และเสียงของอเล็กเหยียบใบไม้แห้ง ขณะที่อเล็กกำลังถ่ายภาพตุ๊กตาตัวหนึ่งที่มีผมสีดำยาวและดวงตาข้างหนึ่งหลุดหายไป ทันใดนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังมาจากด้านหลัง เธอมาที่นี่ทำไม อเล็กซ์หันควับแต่ไม่เห็นใคร เขาตรวจสอบไมโครโฟนทุกอย่างทำงานปกติ เขาพยายามคิดว่ามันเป็นเสียงสะท้อน แต่เสียงนั้นชัดเจนเกินไป เขาเดินไปที่บ้านไม้ของดอนฮูเลียน ภายในเต็มไปด้วยใยแมงมุมและกองขยะ บนโต๊ะมีตุ๊กตาที่ดูใหม่กว่าตัวอื่น วางอยู่กลางกองดิน ตุ๊กตาตัวนั้นมีชุดสีขาวและสะอาดผิดปกติ อเล็กบันทึกเสียงพูดของตัวเอง นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด มันเหมือนตุ๊กตาตัวนี้ถูกนำมาวางไว้ใหม่ ทันใดนั้น แสงไฟฉายของเขาก็ดับลง ความมืดมิดเข้าครอบงำพร้อมกับเสียงหอบหายใจที่ดังอยู่ข้างหู ไม่ใช่เสียงของเขาแน่ๆ วงล้อมที่บีบรัด เมื่อไฟฉายติดขึ้นอีกครั้ง อเล็กซ์รีบวิ่งออกจากบ้าน แต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาต้องทรุดลง ตุ๊กตาทั้งหมดที่แขวนอยู่รอบเกาะกำลังหันหน้ามาหาเขา พวกมันไม่ได้ห้อยหันหน้าเข้าหากันเหมือนตอนแรก แต่มันสร้างวงล้อมจ้องมองเขาเป็นจุดศูนย์กลาง เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นพร้อมกันจากทุกทิศทาง เป็นเสียงที่ซ้อนทับกันหลายเสียงจนฟังไม่ได้ศัพท์ราวกับว่าเด็กผู้หญิงนับร้อยกำลังพูดพร้อมกัน อเล็กซ์วิ่งไปที่ริมคลองเพื่อกลับไปหามานูเอล แต่เขาพบว่าเรือพายลำเล็กๆหายไปแล้ว เหลือเพียงแอ่งน้ำสีดำสนิท เขาเริ่มหวาดกลัวอย่างแท้จริง และบันทึกเสียงสุดท้ายด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ผมกำลังถูกล้อม ตุ๊กตาพวกนี้มันกำลังขยับ ผมเห็นเงา ฉากสุดท้าย ของขวัญจากผู้อื่น เสียงลมพัดแรงผิดปกติพัดเอาเสียงร้องไห้โหยหวนของผู้หญิงดังมาจากกลางคลองน้ำ อเล็กซ์รู้ทันทีว่านั่นคือวิญญาณเด็กหญิง เมื่อลมสงบลง เสียงร้องไห้หายไป ถูกแทนที่ด้วยเสียงเดินที่แปลกประหลาด มันไม่ใช่เสียงเดินของคน แต่เป็นเสียงสิ่งของแข็งๆถูกลากคลูดไปกับพื้นโคลน เสียงนั้นดังมาจากบ้านไม้ อเล็กพยายามซ่อนตัวอยู่ใต้พุ่มไม้ แต่ก็ไม่เป็นผล ตุ๊กตาตัวใหม่ที่สุดที่เขาเห็นบนโต๊ะกำลังเดินออกมาจากบ้านช้าๆ มันไม่มีเชือกผูก ไม่มีใครอุ้ม ตุ๊กตาตัวนั้นยืนอยู่ตรงหน้าเขา มือข้างหนึ่งของมันถือสิ่งที่คล้ายดวงตาแก้วที่หลุดออกมาจากตุ๊กตาตัวอื่น มันยื่นดวงตาแก้วนั้นมาตรงหน้าของอเล็กซ์ราวกับจะมอบของขวัญให้ ทันใดนั้นอเล็กก็รู้สึกเจ็บแปลบที่ท้ายทอย มีบางอย่างหนักๆฟาดลงมา เครื่องบันทึกเสียงหลุดออกจากมือเขา ไฟล์สุดท้ายที่บันทึกได้คือเสียงตุ๊กตาตกกระทบพื้น ตามมาด้วยเสียงหัวเราะคิกคักของเด็กหญิง ที่ดังขึ้นเพียงครั้งเดียว และความเงียบที่สมบูรณ์แบบก็ตามมา